สวัสดีครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามา สักแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าเน็ตกระตุกมากไหม พี่เพชรสวัสดีครับ พี่สายสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ Hi สวัสดีครับพี่กี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ ก็เดี๋ยวจะไลฟ์นะครับผมก่อนไลฟ์อุ่นเครื่องก่อนที่จะไปดูซีรีส์นะครับ วันนี้ก็อย่าเล่นกับอานนท์ตอนแรกครับผม on ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดเวลา สี่ทุ่มสามสิบห้า เร็วมาประมาณห้านาทีนะครับผม โอเค เสียงเข้าเรียบร้อย โอเค
ส่งไปแล้วขึ้นปะ
ฮะ คืนแป๊บนึงนะ Full อี พี on แล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเลยครับ นี่คือ ตื่นเต้นแบบมากๆอีกนิดเดียวก็จะได้ดูกันแล้วครับ
เดียวก็จะได้ดูเลย
ก็คือเช็ดกล้อง เอ้า จบ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจอยแบบว่าเดี๋ยวจอยพี่เน็ตเข้ามานะครับแป๊บนึงพี่เบมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ คิดถึงเหมือนกันนี่อยู่ไหนอะเนี่ย อยู่ไหนอะจ๊ะ ดูในมันดีได้ไหม คือในมันดี Channel อ่าจะเป็น rerun นะครับผมประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้าครับ โอเค เดี๋ยวจะปิดเสียงเจมส์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ สวัสดี
สวัสดีครับผม
อุ้ย
โอ้ย มัน มันแกว่ง
นี่ปิดเสียงพี่ปิดเสียงเลย
เจมปิดเสียงเล่า แบบเจมลดเสียงเจมลงอ่ะ
ไม่แต่พี่เน็ตปิดไอ้นี่ไง
พี่ได้ปิดอันนี้เหรอ
พี่เน็ตปิดเสียงแบบเสียงไม่มีเขาไม่ยินเสียงเลย
อ๋อ ปิด ปิดลำโพงเหรอ
ใช่
ก็คือเดี๋ยวให้เสียงพี่เนทเข้ามาในกล้องเจมเหรอ
ใช่แล้วครับ
โอเค ต้องพูดเสียงดังฉาๆนะ
เข้าใจแล้วครับ
ว่าไงครับคุณคิง
ทำไมไม่เข้าเฟรมเดียวกัน เพราะว่า
เรานอนคนละห้องกันครับ
นอนเข้าห้อง ใช่ครับ เดี๋ยวผมไม่พูดคุณพูดเลย
เอาเหรอคุณจะไม่พูดเหรอ
คิดถึงหนุ่มเน็ตมาก
อืม คุณ
เดี๋ยวครับพี่เจมส์
คือตอนนี้แบบคุณเหมือนพี่ออปชั่นเลยอะที่แบบพี่เห็นแค่ครึ่งหน้า
เมื่อกี้แอบปิดฟิลเตอร์
แอบ
ตอนนี้นั่งไม่ไหวแล้วทุกคนเพราะว่าไปทำงานมา
<laughs> อ่อมมากตอนนี้ ครับผมก็ ถามว่าเห็นนอนอยู่นี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเนาะพี่เดช
อืมใช่
คือเราไม่รู้ว่าแบบมันจะออกมาแบบไหนอะ เลือกฟิลเตอร์เสร็จแล้วบอกด้วยนะ
เสร็จแล้วแต่ว่าอยากเปลี่ยน
เสียงสะท้อน จริงๆพี่เนทแบบลดเสียงเจมลงได้นะ เพราะว่าเสียงเจมก็ตรงเนี้ย
มีรถแหละ
โอเคไม่สะท้อนแล้วใช่ไหมครับ เอ้ยอยู่กับพี่เคอร์บัตรไอซีอีเจม
มี
ไหน
ขอบคุณทางไอชีกีนะครับผมที่ให้บัตร วี ไอ พี มานะครับ จะบอกว่าเราจะได้ดูกันแล้วนะครับผมก็จริงๆก็ เดี๋ยว ทำการ ลงทะเบียนก่อนเนาะจะได้ดูพร้อมกับทุกคน
อืม
เฮ้ยแต่ว่าช่องวันต้องดูทางไหนได้
ช่องวันนะครับ ช่องวันเราสามารถเปิดทีวีดูได้เลยที่สามสิบเอ็ด
อ้าวกดนี้ได้เลยดิ
ใช่ ช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็อีกอย่างนะครับก็ อ่า ใครที่บอกว่ากำลังจะไปนอนห้ามนอนนะครับผมวันนี้ ให้จบก่อนครับ แล้วค่อยนอน แล้วก็ใครที่อยู่ต่างประเทศไม่สามารถที่จะดูได้นะครับผมก็สามารถดู rerun ใน Mandee Channel ได้นะครับผมเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับหลังจากที่ on real time จบแล้ว แล้วก็สามารถดูแบบ special shot ได้ที่ไอฉีอีนะครับผมเป็นช็อตพิเศษ มันเด้งอะไรขนาดนั้น พี่บาสสั่งงานเหรอ
คนมันฮอต
ฮะ
คนมันฮอต
โอ้ปิดไปเถอะ พี่พลอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พลอย uncut พร้อมค่ะแต่อย่าลืมดูสดกันด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม อย่าลืมดูสดกันด้วยนะครับ ทำงานเช้าฉันไม่ได้นอน เธอฉันก็ทำงานเช้าเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องนี้ต้องดูนะ ถือว่าเป็นเลิกแบบว่า เลิกในสองสามปี สองสองเกือบสามปีเลยปะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้พี่เนทดูสภาพเทม อย่างแย่
แย่เลยคิดมาก
เนี่ยเดี๋ยวหันกล้องใส่บ้าง หันกล้องใส่บ้าง
มีเอา iPad มาด้วย
เอามาทำไมอ่ะ
ดู ไอ ซี อี
อ๋อ
คุณไม่ทำการบ้าน
ผมโหลดใส่มือถือ
มันจอไม่ใหญ่
เอา
มันไม่มันไม่เขาคุณคุณดูไอซีทั้งทีคุณต้องดูจอใหญ่ๆมันจะได้ภาพคมชัด
ไม่แต่ คือต่อให้ผมดูในมือถือแล้วถ้าแบบผมดูไม่จุใจผมก็ดูฮะ
ไม่เป็นไรมาดูด้วยกันได้ มาดูด้วยกันได้
ไม่เราอยู่คนละห้องเราจะดูด้วยกันได้ยังไงก็ดูคนละเครื่องไปสิ
มันไปนอนด้วย
ฮะ
ไปนอนด้วย
อย่าเลยตัวบักใหญ่มานอนเตียงเดียวกับข่อยเลย
ตัวบักใหญ่ก็ไม่ใช่บักใหญ่ก็ไงไม่ใหญ่
บักใหญ่จ้าบักใหญ่
บักใหญ่ก็บัก
บักใหญ่แบบตัวตัวใหญ่
ตัวโคตรใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถ้าบักใหญ่มันก็แบบตัวใหญ่แต่ถ้าเบิดตัวโขดใหญ่เนี่ยมันมันก็แปลว่าตัวใหญ่มาก
อ่า จ้า คือตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเริ่มปั่นเพลงกันตอน ยี่สิบเอ้ยปั่นเพลงได้แล้วนะครับทุกคนตอนนี้
ใช่ครับจริงๆเริ่มปั่นเทรนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นเทรนกันละเดี๋ยวก็จะไป ไปซับหน้าซับตาก่อนเหนียวหน้ามากตอนนี้ยังไม่ได้ขีดหน้าเลย
เดี๋ยวต้องถ่าย reaction อีก
อืมใช่เออว่ะต้องหารีวิชั่น
โอ้ยมันเหงาจังเลย นอนคนเดียว
คุยกับใครอะ
ฮะ
ทำมาเป็นนอนคนเดียวทุกวัน
ใช่นอนคนเดียว
เอ้าแล้วเหงาอะไร
มีคนนอนด้วยคงจะดีเนาะชูชู เอ้าทำไมเขาไม่ส่งเมลมาให้ล่ะครับ
ส่งเมลของไอซีอีเหรอ
ใช่
พี่เนทใช้เน็ตหรือว่าเออหรือ Wi-Fi
Wi-Fi ครับ Wi-Fi
มันเก้าบาทอะ
เน็ตใคร
เน็ตของพี่อะ
ไม่ไม่พี่ใช้ Wi-Fi นี้
ใน iPad หรือในโทรศัพท์
iPad สี่
แล้วในโทรศัพท์ใช้อะไร
ใช้เน็ต
พี่เขาบอกว่าพี่เน็ตเน็ตหนึ่งบาทอะ
ดูหน้าเจมก็ได้ครับ
รอติดตามนะเอ้าพี่มงคลพี่มงคลต้องเล่นแท็กด้วยเด้อ เสียงอะไรอะ บัตรตก
ทำไมผมไม่ได้อะครับ
พี่มงคลบอกเน็ตเก้าบาทวายวายวาย
เติมเน็ตให้หน่อยดิครับพี่มงคล เน็ตมันแย่งนะเหรอ
ใช่เนี่ย คุณเห็นปะคือของคุณมันลื่นเหรอ ลื่นไหม
ของผมลื่นแต่ว่า
ดูไหม
น่าจะ อ๋อ
ภาพแตกเป็นพิกเซลเลยอะเขาบอก ก็นั่นแหละครับผมที่แบบว่าเราจะมาชี้แจงนะครับผมก็วันนี้เอ่อได้แจ้งมาจากเลขาอ้อยว่าเอ่อการ on แบบ real time ช่องวันสามสิบเอ็ดจะ on เร็วขึ้นประมาณห้านาทีนะครับก็จะเป็นเนี่ยสี่ทุ่มสามสิบห้าก็อีกประมาณสิบนาทีเดี๋ยวก็จะ เริ่มได้ดูกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะดู แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว เราต้องไปปั่นแท็กแล้วใช่ปะ
อืม
โอเคครับงั้น
ไปแล้วเหรอ
เราไปแล้วไหมอ่ะหรือไง
สักสามสิบ
อ่ะอีกสี่นาที
ครับ
ได้ครับผม เนี่ยเน็ตคุณมันไม่ดี อุ้ยลดตาอีกข้างเอาผมขึ้นดิ มัน โอเค อยากดูครับพี่มงคลวันนี้มาทำงานไหมเนี่ย
พี่มงคลช่วยปั่นเทรนด้วยนะครับ
โอเคครับโอ้ยพี่เน็ตเน็ตน่าจะตุยแต่ไม่แต่ทำไมของพี่เน็ตเน็ตลื่นทำไมของเจมส์ลื่น
ผมเน็ตเน็ตไม่ดี ฉันมันเป็นคนไม่ดี
เกี่ยวอะไรกัน
เมื่อยเปล่า
ถามกันเนี่ย
ถ้ามือบอกนั่งมันเจ็บ
ตรงนี้ก็ได้ชิว
ได้ยินด้วย ใกล้ๆหน่อยมองไม่เห็นเลย
ก็ไปบ้าที่ถามเขางงมาก
พี่พลอยบอกไงโอ้พี่พลอยนี่คือเรารู้จักพี่พลอยนานมากเนาะตั้งแต่พวกเราเข้ามาใหม่ๆเลยเนาะ
ใช่ตั้งแต่แบบยังเป็นแบบแรกๆเลยอะ
ใช่ปะล่ะ
ใช
อื่ ม
ครับผมอ๋อภาพแตกทั้งคู่เลย งั้นเอาไงดีต้องปิดไลฟ์ใครคนใดคนคนหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวเราก็ไปแล้วอีกสามนาที
แต่แบบที่นี่สัญญาณไม่ค่อยดี
เฮ้ยผมผม ผมขอกรอกนี่ก่อนนะครับนี่
อะอะไรครับผมอันนี้
เป็น ไอ ซี อี นะครับผมเป็น วี ไอ พี Member นะครับ นี่ใครไม่มีต้องรีบแล้วนะครับ
ใช
ขอลงทะเบียนก่อนจะได้แบบดูแบบจุใจเลย
่
ไอ ซี อี ว่าแต่มันก่อนนะ
เจดมาแล้วเจดเตรียมตัวยังเจด
เจดทำไมไม่มาด้วยกันวันนี้
ปล่อยฮีไปสมัครก่อนเถอะตั้งใจไม่ไหวใช่พี่เนสตั้งตั้งใจสมัครมาก เพื่อเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช็อตในไอฉีอี้อะครับแบบมันจะมีช็อตไหนบ้างอะเนาะ
อืม
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะดูแบบ real time ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูไอฉีอี้อีก เพื่อที่จะจับผิดว่าเอ๊ะมันมีช็อตไหนที่แบบมัน add on ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย สายตาเธอมองที่ไรก็ใจสั่น รู้ไหม ที่ฉันทุกวัน ใครเป็นเหมือนเจมบ้างที่แบบเวลาขึ้นเตียงแล้วถ้าเกิดยังไม่ถอดถุงเท้าจะชอบถอดถุงเท้าแล้วโยนไปที่รองเท้า ตอนนี้พี่นิกก็ตั้งใจสมัครมากเดี๋ยวหันไปดู กอกใหญ่เลย
กลัวดูไม่ทันครับ
จริงตั้งใจมาก
อ่าได้ได้ได้
ตื่นเต้นเหมือนกันครับผม ปะเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วก็ไปปั่นเทรนกันนะครับแล้วก็เอ่อยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับมีสามช่องทางเลยสำหรับใครที่อยากดูก่อนใครเลยก็คือช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเวลา
ครับผม
สี่ทุ่มสามสิบห้านะครับก็เอ้ยใช่ไหม ใช่ใช่แบบมันจะเร็วห้านาที
อ่า ใช่ครับผมก็วันนี้ก็คือน่าจะเร็วกว่าห้านาทีครับ
ไม่โฟกัสไลฟ์เลย
ไม่มันมีมีหัวหน้า ไลน์มา
หรอ
หัวหน้าใหญ่ไม่รู้อะไรมา
ครับผมแล้วก็เอ่อแล้วก็ใครที่ อยากจะดูซ้ำหรือว่าดูไม่ทัน rerun นะครับก็สามารถดูได้ทาง Mandee Channel ใน YouTube นะครับเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็ Space เอาคำนี้พูดยากมากช็อตพิเศษนะครับผมเป็น uncut ใน ไอ ชี อี นะครับเวลาสี่ ห้าทุ่มสี่สิบห้าเหมือนกันครับ ก็ ก็เดี๋ยวตอนนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับ อ่ะพี่เนทเราไปกัน
อ่ะไปแล้วนะครับไปช่วยกันปั่นเทรนด้วยนะครับ
เจอกันครับ